วันที่5ไลฟ์ช่องสีฟ้ากับช่องต่อต่ออีกสักหนึ่งเที่ยวดีกว่า ไลฟ์ขายโปรโมชั่นอะไรดีนะสัก2โปรโมชั่นพอเดี๋ยวประมาณที่5เดี๋ยวดูก่อนว่าจะว่างไหมอ๋อไม่ได้ วันที่5มีงานลิเก
ไอ้ที่6 7ไงว่า
6ผมมีซ้อมบอล
เหรอ
ใช่แต่วันที่6ผมจะไลฟ์ต่ออยู่ก็กันแดดเหมือนเดิม แต่7อะไลฟ์ได้7ดีกว่า7โปรโมชั่น เดี๋ยววันที่7ผมจะไลฟ์ ช่องสีฟ้ากับช่องต่อๆนะครับ สักไม่เกิน2ชั่วโมงไลฟ์โปรโมชั่นดีกว่า เปิดขายบัตรลิเกหรือยังคะยังครับยังครับ นะครับ
พี่บอยขึ้นไหมพรุ่งนี้
ฮะ
พี่บอยขึ้นลิเกไหม
วันที่5 ขึ้นครับ
ขึ้นเหรอ
ลิเกที่มองไว้ก็มีคุณต้าสาธุนะครับคุณเดเด้ แล้วก็ น่าจะเพลงวินเนอร์ด้วย
คุณฮอตมีคนหนึ่ง
แล้วคุณฮอฟซี่
คุณฮอตซี่ขยี้ไข่
แล้วก็มีนี่ด้วยที่จะบอกทุกคน หน้างานวันที่5ลิเกนะมันเป็นงานกลางแจ้งเป็นงาน organize นะครับจะอยู่ในช่วงขาวดำเป็นงาน organize มันไม่ใช่เวทีลิเกคุณต้าเวทีแบบ organize เวทีกลางอ่ะ
อ๋อ
กาแฟมีไหมตอนนี้ กาแฟยังครับ กาแฟเดี๋ยวรอวันที่7แล้วกันครับผมจัดโปรให้ ผมจัดให้นะครับ ประมาณ น่าจะไลฟ์2ช่องครับช่องต่อๆแล้วก็ช่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องสีฟ้า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ โอ้ยมีน้องมุ้งมิ้งด้วยน้องมุ้งมิ้ง Channel โอ้โห ซื้อครีมกันแดดมาใช้ยังไม่หมดเลยอ๋อคุณครับ ผมไม่เห็นคอมเมนต์ใครขอโทษด้วยนะครับ แล้วก้างเกิ้งมันเป็นไง
โอเคออกแล้ว
ลูกชายก็ใช้ทุกวัน13ใช้บ่อยน้องซันซ้อมบอล แข่งบอลสั่งมาเพิ่มได้เมื่อวัน2หลอดอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ กลุ่มปิดเราจะมีวันที่10วันนี้มีแล้วเพราะว่าขายเมื่อวาน มีวันนี้ประกวดนางนพมาศแล้วมีวันที่5งานลิเกนะวันที่5เดี๋ยวจะเปิดใหม่วันที่5แล้วก็5แล้วก็5แล้วก็อาจจะ8แล้วไปอีกทีก็วันที่10 17ซันกับพี่ไผ่ นะครับซันกับพี่ไผ่ แล้วก็19เลย17กับ19เนี่ยเปิดกลุ่มปิดคนละวันนะครับราคาไม่เหมือนกัน19ถูกกว่าเพราะ17ก็เราจะกับพวกพี่แบบศิลปินหลายๆคนด้วย
เอ๊ะมอสตื่นยังคะ
2คนเลยอาบน้ำครับ
แต่งงานหรือยัง
ลากรถตู้เนี่ย
ไม่รู้คุยกัน
ซ้อมก่อน
ค่ะ
งานจะให้
เดี๋ยวผมเรียกฮะ นะครับ2วันอ่ะเดี๋ยวคุยพี่บอลพี่บอล
รถดี
กลุ่มปิดหน่อยเรามีวันที่17แข่งบอล19แข่งฟุตบอล 19 ก็เป็นมีกีฬาพื้นบ้านด้วยแต่เร็วๆนี้วันที่5ลิเก
สวัสดีครับ ครับผมก็จะลืมอันนี้นะครับ กันแดด SP ของเราด้วยนะครับทุกคน
โอ้ย คนเล่น
เป็นไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาจากคุยไม่ค่อยเก่งนะทุกคน เดี๋ยวให้น้อง เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับนี่ ผมใช้ทุกวันนะครับคุณ
เอ้าเราไปทำอะไร เออมาใหม่ตัว
เดี๋ยวถามน้องนะครับว่าเปิดขายบัตรหรือยังนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยว สักครู่นะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมีอะไรนะครับ ในทีมงานของบอสแพรวและน้องซันนะครับทุกคน ค่อยติดตามดูแต่ว่าสิ่งสำคัญนี่กันแดด AP นะครับทุกคนสวัสดีครับ แสงมันย้อนแป๊บนึง <coughs> มันย้อนแสงแป๊บนึงครับทุกคน
พี่นุชทำเป็นปะ
อึ๊บ
พี่นุช
มันย้อนแสง
พี่นุช
<coughs> อันนี้รอเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับรอเซอร์ไพรส์แล้วกัน
ทำ flash sale ต่อเป็นไหม
นะครับทุกคน รอเซอร์ไพรส์แล้วกันเนาะว่าบอสจะขึ้นบนเวทีหรือเปล่านะครับ อยากเห็นพี่บอย กินแข่งบุฟเฟ่บ้างโอ้โห ครับผมเอาสินค้าตั้งโชว์เลยนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่
เดี๋ยวผมจะตั้งแบบเป็น
มาแล้วน้องๆมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะตั้งแบบลดราคา <clears throat> ลดราคาแบบสุดๆเลยแต่ตั้งเป็นแบบ สัก10 นาที20 นาทีอย่างเงี้ยดีกว่าน่าจะสนุก
สวัสดีครับ นี่
อุ้ยดังมาก
นี่โอ้โหตื่นมาแบบโซโซ หอบใจโซโซ มา หอบใจโซโซไปวัดตะโกมันโกเหลือเกินกระท่อมของพี่สาวเมือง
เรียบร้อยแล้วพี่บอย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมจะจัดโปรให้
เชื่อ แค่สูสีกัน
เนี่ย
ผมจะทำแล้วผมลืมอ่ะพี่ มีโทรศัพท์มาเนี่ยกำลังนึกอยู่390ตรงข้างๆกดที่ตะกร้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดโปรแบบประมาณ20 นาทีให้แล้วก็แบบ ถอยหลัง ผมจะทำอะไรวะผมนึกไม่ออกอ่ะ
ใช่อันนี้ว่า
อ๋อรู้ละ ครับ
ดีนะแต่จะเล่นแค่ ด้านนี้
เราว่าคุณต้าผัดครับ
โอ้ยครับ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ชิมถ้าคุณไม่กินเยอะคุณก็ตักใส่นี่แล้วก็ให้พี่บอย
คุณอาบน้ำเลย ขอบคุณครับ สวัสดีจ้า ตอนนี้แดนเซอร์ถึงกันหมดแล้วนะครับ
แดด ยายแนบบอกหัวเด้อตัวแห้ง เอาด้วยแห้งไปขี่
เอาละ
อืม
แล้วเราก็เห็นอย่าง
ไม่ได้นอนดีกว่าอ๋อนึกว่ายังสั่ง
เป็นสีเนี่ย
บอก ตามันดำอีก
อ๋อโอเค เฮ้
ว่า อันนี้
เดี๋ยวคนนึงอย่าเพิ่ง
1 2 3 4 5 PNG 1 2 4 5
อันมันที่ชื่อของใคร การไปคิดดูดิ
เดินไปได้
สิไปทางไหน
PNG ไง
ชาวรัสเซียมัน รอดมีควันพ่นหัวใหญ่หลาย
คือพออ่านคอมเมนต์ครับ <coughs> ผมทำธุระอยู่ครับ นะครับกำลังพิมพ์หาแม่ครับ
ตาไม่มันอยากโดน
สั่งแม่ซื้อยาครับผม แต่ผมเงยหน้ามาอ่านนะครับ
จุดไป
รอสักครู่นะครับ
เชียงเสือ
ผมชิวๆนะทุกคนผมไม่ได้มาจริงจังเลยนะครับผมไลฟ์ถ้าแบบรู้สึกว่าขัดหูขัดตาผมออกไปเลยออก
เราเดินไป
ขอโทษด้วยนะครับผมกำลังสั่งยาแม่ครับ แม่เอายาที่มันแก้อักเสบก็ได้นะ
ไม่ก็เดิน
เขาไม่ได้ทำที่เหมือนเรา เขามีเราเรียนเรา
หมายถึงว่าเราเก็บ เราจูไปเก็บ
ไม่เรา
ถ้าเก็บมากนี่ใช่ไหมจะกดเรา
โลกหลังแรงมากค่ะ
ถ่ายรูปต้น
วันกันเรียนสิ่ง
มีอะไรก็แบบ
มาเพิ่งจบ
โอ้ยังจริงเลย
เขาจะมาไปที่เปิดอ่านเลย
<coughs> แม่ซื้อเผื่อมาเผื่อน้องๆด้วยก็ได้นะครับ มันเป็นยาแก้อักเสบ
ไม่ได้
ยาจีนแม่
เดินไปข้างหน้าไม่ก็สั่งเสียเขา
เอานี่เขาสวน
นี่คนนี้อยู่ในกระติบนี่ เห็นว่าเนี่ย
ผมคือพออ่านเมนต์นะครับผมขอโทษนะครับทุกคนครับ
ไปประตูกินหาพี่นี่
เรากลับไปไทยเดือนหน้าจะสั่งหมดทุกอย่างอ๋อขอบคุณครับ ผมกำลังสั่งยาครับเมื่อกี้นะครับ เพราะแม่ผมอยู่หน้าร้าน ถ้ารู้สึกว่าผมไม่ถูกใจหรือว่าไม่ชอบอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรก็ได้นะครับเลื่อนผมผ่านเลยก็ได้ครับ เพราะว่า ผมไลฟ์แบบชิวๆนะทุกคนนะ
กินเขาหิวเขา
ไม่เป็นไรแม่พี่ๆก็อาจจะประสงค์ดีแหละว่าเอ้ยทำไมไลฟ์แล้วไม่อ่านเม้นเลยอะไรอย่างนี้
มีใจเลยน่ะ
ซันก็มัวแต่แบบก้มหน้าก้มตาอาจจะผิดที่ซันแหละไม่ได้ผิดที่เขาหรอกครับผม
เราไม่กินน้ำกันเถอะ
แต่เขาอาจจะแบบพิมพ์มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
หายอย่างนี้
ขอโทษด้วยครับ
ได้ ที่ละ
ทุกคนครับเนี่ย กันแดด FP นะครับ390 บาท ตอนนี้มันเป็นราคานี้ปกติแล้ว590 บาทนะผมตั้งอยู่590อันนี้ผมจัดให้390 บาทก็คือกดที่ตะกร้าได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตั้งเป็นแบบไม่เกิน20 นาทีอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้ซื้อแบบเป็นโปร
ซื้อไป
นะครับ
ตั้งใจที่ละ
นี่ไง
เดี๋ยวรอคุณแพรวเดี๋ยวผมจะไปคาเฟ่ทุกคนเดี๋ยวไปด้วยกันครับ
เรื่องจัดนะ
เดี๋ยวชิมข้าวคุณต้าก่อนนะครับผม
ชิวๆเธอแอบ
อร่อยนะ ไม่ไก่จ้ะ
ชิมข้าวคุณต้านี่คุณต้าสาธุทำครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยซันแพรวและทีมงานขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยข้าวเหนียวนะคะ
ผู้ใดแกมาจาก
พี่บอย จามดับเลย เดี๋ยวชิมก่อนครับเดี๋ยวรอกินพร้อมแพรวที่ไปที่ร้าน
ครับผม
แต่มันไม่ใส่
หนักยังไง
พี่บอลมีน้ำขวดไหมพี่
เอานะ
ออกกันกี่โมง
ที่สอง
โอ้โห
ทั้งคนเดียว
มีแบบนั้นมั้ง
พี่บอยเอาเลยนะพี่เดี๋ยวผมไปกินข้าวข้างนอกกับแพรว
กินเลยนะ
พี่เอารถตู้ไป
ฮะ
ให้เอารถเก่งมาด้วยเปล่า
เอารถเก่งเลยว่าประตู ในเมือง ไปกินข้าวแล้วเอารถตู้
มันน่าเบื่อ
สวัสดีครับ ตั้งไอ้นี่เป็นไหมไอ้ที่มันแบบ
มันต้องไปตั้งในอันนั้นอ่ะ
ตั้งค่าเหรอ
มันต้องไปตั้งใน TikTok นะ ที่ไม่ใช่ตัวนี้
หรอ
ใช่มันต้องไปตั้งก่อนใน
จบแล้วงั้น
มันจะมีเวลาสิ้นสุดของมัน
งานก็ต้องขึ้นใหม่
ใช่ลุกขึ้นมา
ไม่งั้นก็ไลน์นี้ไปก่อนนะทุกคน ไลน์แบบนี้ไปก่อนแต่โป้เดี๋ยว
ที่มันจะเป็นโปรโมชั่นใช่ไหม
ใช่
ลดราคาอย่างเงี้ย
ประมาณแบบ20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
เกือบประมาณ ยังหัวลงไหนนะยังหัวลงบอก
是เนี่ยเราตัวเนี้ยถ้าไหนออกแล้วของเขา บ้านนะ
มา เอาใจที่ไม่อยู่ให้พี่หน่อยใจรถอ่ะ
เขาขี่ไปบ้าน เขาไปนั่นเขาไปซื้อของเขาไปซื้อไอ้ไม่ได้กับเกมไปซื้อของมาทำกับข้าว
เอาเหรอ โอเคโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเอารถตู้ออกไปดีกว่า
พี่บอยเกิดแล้วพี่บอยอาบน้ำแล้ว
ในบนนั้น
นะพี่น้องสวัสดีเช้านี้
น้องซัน
นี่คืออาบน้ำ
เวลา
แล้วแล้ว วันนี้สุดนะคะ ไปสำคัญก็นี้นะคะ
เครื่องคาเฟ่ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นแบบ
ก็ถึงแล้วสวัสดีจ้า
มุม น่ารักน่ารัก ที่แบบ เขาออกไปคาเฟ่อะไรเงี้ยออกไปคาเฟ่ก็เลยตามไปแล้วก็ไปแบบไปเจอเลยไม่ต้องไปหา <coughs> ไม่ต้องไปหาไกลนะครับ เดี๋ยวไว้ผมเล่าให้ฟังใหม่ครับเดี๋ยวไว้เล่าในกลุ่ม แต่ผมเล่าไปแล้วล่ะ กินข้าวยังอ่ะ
ยัง
ข้าวครับ
โอ้ยมีแม่
<coughs> พี่บอย พี่สตาร์ทรถไว้เลยละ
ไม่ได้กำลังไปซื้อแล้ว
เอาคันนี้ไปพี่
ก็เห็นอยู่
ที่ไปด้วยกันหรือว่าพี่หาที่ไป
ห้องของเป็นนครเด้อจ้า
พี่ขับเลย
ไม่เอาท้องเดี๋ยวไปดูท้อง ตอนกินกัน กินเยอะไม่ได้เดี๋ยว
ออกตี 2เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ป่ะเธอ
ไปกินไหน
ปูเป็นอะไรเนี่ย
ร้านอื่น ถูกไหม
พี่บอยขับรถไปให้อะ รถสีขาวไม่อยู่นะ
อ๋อเออ
อันนี้เขายังไม่เสร็จเลยมีแค่ข้าวปลาทูเมื่อกี้ชิมไป 3-4 คำข้าวปลาทูอร่อยเหรอ
ข้าวอะไรนะ
อร่อยเลยอะ ใช่ครับเสื้อเปื้อนครับใช่ เปื้อนตรงนี้ครับ นาริตะลืมผ้าห่มมันอะ
ไม่ตั้งใจ ทำงาน รู้ไหมพ่อกับแม่ไปไหน
ไปไหน
ไปหาซื้อกระทงให้หลาน พรุ่งนี้ครูให้ จัดไอ้ลอยกระทง
<coughs> ตอนนี้พ่อแม่อยู่บ้านป้าแจ๋วป้าแอนนะครับ ยายทวด
เลี้ยงหลานด้วยกัน ป้าแจ๋วกำลังจะไปรับ พ่อกับแม่ไปหาซื้อกระทงให้หลาน ไม่ใช่เล่นแต่กับปูเหรอ อะไรต้องแย่งกันกับทิกเกอร์แล้วมั้งเนี่ย
<coughs> ขอบคุณมาลัย <coughs> น้ำใจงานลิเกด้วยนะครับ แฟนผมก็ ไปดูแลนะครับแล้วก็จะพวงมาลัยม้อยกับผมนะครับ
ค่ะ
ในงานนี้
ซื้อของอะไรให้แฟนล่ะค่ะ
ใช่ครับเงินทุกอย่างที่ได้ไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ให้คือผมอย่างนี้ครับถ้าเป็นมาลัยลิเกอ่ะจะคือทุกอย่างก็ให้เขาเก็บแหละเป็นมาลัยลิเกก็จะขอเขาครึ่งหนึ่งสมมติ 20,000 ขอ 10,000 อะไรเงี้ย ให้เก็บ 10,000 เลยครับ 10,000 ก็ ไป ผมว่าใช้จุนเจือในความสุขของตัวเองบ้างครับเตะบอลอย่างเงี้ยแล้วก็ ให้ค่าแรงน้องๆที่มาร่วมเตะบอลหรือว่าบางทีก็ ซื้อจิปาถะ <coughs> แล้วก็เน้นซื้อของเล่นเขา ซื้อของเล่นสองคนนั้น สองเต้า แล้วเราก็เล่นกับเขาด้วยเพราะว่าตอนเด็กเราชอบซื้อครับ ชอบซื้อบางอย่างเราก็ไม่เคยได้ในตอนเด็กแต่ผมน้อยที่ผมไม่เคยได้เพราะว่าผมเริ่มทำงานเอง ไวไงแล้วมันก็เหมือนแบบได้รางวัลลิเกอะไรเงี้ยเราก็ซื้อของเราเองเหมือน ไวเบสเมื่อก่อนมีไวเบสนะไวเบสดึงอะผมซื้อเองนะตอนนั้นอะ เล่นลิเกคือแบบซื้อของเล่นอะแล้วให้แม่เก็บ ใช้ครึ่งแม่เก็บครึ่งตอนนี้เปลี่ยนจากแม่มาเป็นแม่ทูนหัวครับผม
พูดดีมาก
แต่ก็คือแบบถ้ามารายงานลิเกเราทำงานอะ บางคนจะว่าแพลวไม่ให้เลยหรือเปล่าอะไรนู่นนี่แพ
อันนี้ไหนได้ไหม
ลวเก็บ แพลวเก็บอย่างเดียวเลย คือเขาให้แหละครับ ถ้าเล่นลิเกหรือว่าทำงานเนี่ยให้ครึ่งหนึ่งแล้วเก็บครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
สูตร
แต่ก็จะมีหลังบ้านแม่บางท่านที่ผมแบบที่คอยคุยกับซันทำงานหลังบ้านในซันเนี้ยแม่บางท่านก็จะแบบ ลูกไว้ซื้อขนมไว้ซื้อนู่นเนี่ยแกก็จะเก็บไปให้อันหนึ่ง
การดูสูตรค่ะ สูตรกันแดดกับโลชั่น
อันนี้ผสมนะครับ
สูตรกันแดดโลชั่นนะคะ
<coughs> เขาทาไปแล้วเนี่ย
กันแดดโลชั่นค่ะผสมกันเลย
ปะเธอเรา มุก จะได้กลับมาทำนู่นทำนี่กัน
ซันดูดิ
เขาก็ทาไปแล้วเมื่อเช้า
เธอดูดิ มันต่างกันไหมล่ะ ทุกคนดู
ชุดนี้ผ่านครับ <coughs> ผมไม่ได้ห่วงขนาดที่ว่าไม่ใส่เลยมันจะเป็นการอึดอัดถ้าทำอย่างนั้นอะคือเราต้องให้เขาเป็นเขาใส่ในสิ่งที่เขาชอบด้วยคนละ50ทุกคนแต่แค่อยู่ในสายตาเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาอยู่ด้วยเขาให้ใส่
เดี๋ยวมีผีก็ดำเหมือนเดิม ไม่รู้นะครับแต่จิตใจไม่ได้ดำขนาดที่ไม่ได้คิดอะไรก่อนที่จะพิมพ์นะครับ อันนี้นี่พูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับ ถ้าให้เกียรติผมให้เกียรติคุณนะครับ ตามนั้นแหละครับ ไม่พูดเลยเราจะไม่พูดยังไงก็พิมพ์มาเราก็ต้องพูด ไม่ไรไหนต่อพูดเถอะสีฟ้าก็นานๆพูดที ผมเห็นว่าดีมันก็สวนต่อไม่ได้มีอะไรมากมาย
อิจฉาพวกอิจฉาพวกไม่มีความสุข ไม่มีอะไร
เขาก็ทาให้ดูอยู่มานั่งพิมพ์
คนเรามัน
รู้ว่ามันห้ามยากกับการที่เราจะ เอาสมองมาลงที่มือแล้วคิดแต่บางทีเราลืมไงมือเราไปก่อนอย่างเงี้ย คุณต้องคิดว่าบางทีนะด่าแพรวเงี้ย <coughs> อายุก็แบบ เด็กกว่านะพอเจอตัวจริงแล้วล่าสุดก็หนูขอโทษค่ะเยอะมากแต่ผมไม่ได้ดูถูกหรือบูลลี่ใครอะเราต้องดูตัวเองตนตัวเองก่อน เหมือนผมไม่ได้บอกว่าตัวเองหล่อตัวเองแบบหุ่นดีผมก็เป็นคนอวบแต่ถ้าถึงผมเล่นผมก็ไม่ไปบอกว่าตัวเองไม่มีหุ่นดีหรือตัวเองหน้าตาดีมันไม่มีใครที่มานั่งชมตัวเองผ่านแบบออนไลน์นอกจากที่พูดกันเล่นๆหรือว่าอะไรเงี้ย ให้คนอื่นเขาชมผมว่า มันดีที่สุดละ เพราะผมว่าไม่ได้มั่นว่าตัวเองหน้าตาดีหรืออะไรนะ ผมจำเป็นว่าบอกว่าแฟนผม ขนาดมีลูก2 คนแล้วตำหนิน้อยมากเลยแฟนผมแม่งจักแร้เนียนมากเลยแฟนผมแม่งตื่นมาแล้วก็ปากหอมตื่นหอมผมต้องไปคุยไม่คุย เพราะผมอยู่กับเขาผมรู้ พวกที่พิมพ์นั่นก็คือแบบปั่นเนี่ยปั่น อย่างนั้นอะเอาเวลานี่ ถ้าเข้ามาแล้วเสียเวลาเอฟไป ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรชมเฉยๆได้ ขอโทษด้วยครับผมขอโทษครับพี่น้องขอโทษครับผมศูนย์นิดหน่อยครับผมขอโทษด้วยครับ คือจริงๆแล้วผมเป็นคนแฮปปี้ครับผม ไม่ใช่คนเช่นนั้นเลยครับ
ทาข้างหลังให้ได้